วันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะ มาหาคุณย่าทวดก่อนจะกลับสวีเดนแล้วเราจะไปเที่ยว เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยว บางแสนสองด้วยค่ะ วันนี้เราจะมา หาย่าทวดค่ะ ตอนนี้แวะเข้าห้องน้ำ มาถึงเขื่อนก็จะเป็นทางเข้าไปประตูทางไปบางแสนสองนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นตลาด ถึงแล้วค่ะ นี่บางแสนสองทางลงไปนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ฝรั่งมันก็เห็นต้นบักฮวง <laughs> ถ่ายรูปเอา ฝรั่งมันก็เห็นต้นบักฮุงเป็นหยังสีเด้อต้นบักฮุง <laughs> มาแล้วค่ะ ไปตามไปเลยค่ะ <laughs> มาเที่ยว อันนี้ก็คือสภาพตอนที่ น้ำมาหลายบ่มีหม่องจอดรถข้างล่างเนาะ
อันนี้ก็เป็นร้านของคุณอา Takky เองค่ะ เป็นน้องสาวของพ่อนะคะ ร้านชื่อก้องอีสานค่ะ ลงเนินมาเลี้ยวขวานิดเดียวก็จะเจอร้านเลยค่ะ
มีความตื่นเต้นกว่าไปสกายวอล์กอีกค่ะ ถึงแล้วค่ะที่นั่ง เป็นการมาเที่ยวบางแสนสองครั้งแรกของฝรั่งน้อยแล้วก็ป๊าป๊า ก็จะน่าตื่นเต้นหน่อยนะคะ ว้าว Första gången Jasmin komma บางแสนสอง ออกน้องจูลีนออกป๊าป๊า
เสียงอะไร
เสียงอะไร Försiktigt แถวยืนอยู่ตรงนั้นเลยค่ะ ดีไหม น้ำเยอะไหม
น้ำเยอะ
เยอะเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะทุกคน ตอนนี้เป็น
น้ำเพราะอะไรน้ำ
ฤดูฝน น้ำก็เลยเยอะหน่อย
มันจะคนน้ำ
ตรงข้ามตรงนู้นที่เป็นภูเขาจะเป็นหนองบัวลำพูนะคะ ฝั่งนู้นนะ นู่นฝั่งนู้นเป็นหนองบัวลำพู
พูดบ่บ่มียันเลยนะ พูด
จับมันไว้เด้ออีหน่อยๆเนี่ย
บ่มียันเลย
บ่อยากอย่างนั้นสิลงเล่นน้ำแล้ว
บ่มียันเลยน้ำพอแล้ว
น้ำ
พี่ชายมาเยี่ยมค่ะ
อ๋อป้อนตาด้วย โอ้โห ป้อนตาด้วย
จัดมีน ไฮไฮจัดมีน เอ้ยน่ารักมากค่ะ หลานข่อยขึ้นอาหักแท้เนาะ
ตาหยำว่าท่าน
โอ้ น่ารักจังเลย
เห็นไหม
ทั้งตาทั้งหลานน่ารักจังเลย
ในยำเนี่ยเนาะ
โอ้ย อาม
มาหายายทวดมาหาย่าทวดค่ะ
คุณตาอาม
ดื่มอะไรคะ ดื่มน้ำเก๊กฮวยเหรอคะ ดื่ม น้ำเก๊กฮวยนะคะ หนูมาดูอะไรคะ หนูมาดูอะไรคะ
มาดูปลาบอกแม่ดิลูก
มาดูปลาเหรอคะ ปลาอยู่ไหนคะ
ไหนอยู่ไหน
ปลาโอ้เก่งจังเลย พูดปลาก็ได้ด้วย
ปลาไปดูปลาจะไปดูปลาจะไปดูไหนไหนมันมาเหรอมันมาเหรอ
อุ้ยมีปลาจริงๆด้วย โอ้จูเลียเห็นปลา
โอ้ เดินทางปลอดภัยนะคะ
จะกลับสวีเดนแล้วค่ะ มาบอกย่าทวดค่ะ น้องจะกลับสวีเดนแล้วนะคะ
จะกลับสวีเดนแล้วไม่รู้เมื่อไหร่จะได้มาอีกจะไปกับป๊าป๊าไปสวีเดนแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไปว่าฮอดแดด
ไปดูเสนอนะโอ้ยจะไปหา
ฮอดแดด
อาลาย่าทวดกลับบ้านแล้วค่ะ